สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม การเปิดประมูลเหรียญ 10 สตางค์ดีบุกปี 2493 เป็นเหรียญ 10 สตางค์ร9นะครับ ในหลวงร9ไม่ผ่านใช้ มีคราบการผลิตตามภาพจำนวน 20 เหรียญ แถมเหรียญ 25 สตางค์รัชกาลที่ 8 2 เหรียญนะครับ รวมเป็น22 เหรียญ เปิด 499 ตีไปเลยว่าต้องเปิดแรกต้อง 500 บาท เพราะลงท้ายด้วย0ปิด 2 ทุ่ม 45 วันเสาร์ที่ 10 กรกฎาคม 64 ตอนนี้ 6 โมงเย็น 57 นาทีแล้วนะครับ ค่าส่งก็คือ 59 บาท มาดูภาพสวยๆกันครับ ให้เวลาเพื่อนๆ 3 วินาทีกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน 1 2 3 กดหยุดครับ ดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ แคปภาพเลยครับเพื่อนๆ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แล้วแคปภาพแล้วเอาไปขยายดูเองแบบนี้ในมือถือทีหลังได้นะครับ 1 2 3 4 5 อยากดูนานกดหยุดดูเองนะครับ ครบ 5 วิผมจะเลื่อนครับเพื่อนๆ 1 2 3 4 5 เลื่อนอ่ะ 1 2 3 4 5 โอเคนะครับ มาต่อกันครับ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน กดหยุดเลยครับ แคปภาพครับ แคปเลยครับ เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ให้ดูทีละ 3 แถว 1 2 3 4 5 เลื่อน อยากดูนานกดหยุดดูเองนะครับ 1 2 3 4 5 เลื่อน โอเค นี่ครับสุดละ 1 2 3 4 5 1 2 3 กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพครับ แคปเลย ตอนนี้เลยจะได้เอาไปขยายดูเองในมือถือแบบนี้นะครับ ให้เวลา 5 วินะ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ 1 2 3 4 5 โอเคนะครับ ดูไปพร้อมๆผม ดูไปพร้อมๆผม 1 2 3 4 5 อีกนิดนึง 1 2 3 4 5 สวยไหมครับ อยากดูนานกดหยุดดูเองนะ